ให้กลับจิตกลับใจย้อนสอนจิตมาอยู่ภายในนะ คนป่วยอยู่มีสิทธิ์หายได้แน่นอน ถึงแม้จะป่วยติดเตียงอยู่รักษายังไงก็ไม่หาย หมอรักษามาหลายหมอแล้วหลายยาขนาดขนาด กินเป็นกำกำนะคะจนจะเป็นโรคไตอยู่แล้วบางคนนะคะนะรักษาจนไปมาไปมาเป็นโรคตับโรคไตก็มีเพราะหมอแผนปัจจุบันเนี่ย ให้กินยาอย่างเดียวนะไม่ได้เอาออกนะ แต่การทำอานาปานสติและวิปัสสนาเป็นการเอาออกนะ เป็นการเอาขยะออกจากร่างกาย ด้วยวิธีใช้ลมไปขับ นะไปขับไปกระทุ้งไปกระแทกให้มันผุดขึ้นมาเป็นเวทนานะ หายเลยนะคนที่เป็นโรคเล็กๆน้อยๆเนี่ยหายเลยโรคเล็กๆน้อยๆแต่ถ้าใครเป็นโรคใหญ่อย่างเช่นโรคมะเร็ง โรคอะไรทั้งหลายที่มันอยู่กับภายในเนี่ยโรคกรรมอะไรทั้งหลายเนี่ย ค่อยๆทำอานาปานสติคือสูดลมเข้าสูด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 ให้เต็มเนื้อเต็มตัวเต็มปอด กลั้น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 ไว้จนทนไม่ไหวก็ปล่อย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 อย่างนี้นะยืดตัวขึ้นสูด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 นะคะยกไหล่ขึ้นเขมวท้อง ตัวตึงตัวเกร็งเลยนะต้องทำอย่างนี้ทำให้สมบูรณ์แบบเลย ตัวเกร็งตัวตึงเขมวท้อง นั่งตัวตรงส้นเท้าต้องให้ไปติดโคนขานะนี่แหละ สูดสูดสูดให้เต็มแล้วก็ปล่อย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 อย่างนี้นะทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆทำวนไปวนมาวนไปวนมาสิ่งข้างในมันจะถูกลมหายใจที่มันเป็นพลังงานปรมาณูนี่นะ ยิ่งกว่าปรมาณูด้วยนะ ปรมาณูนี่มันยังถล่มเมืองฮิโรชิมาเมืองนางาซากิที่ญี่ปุ่นน่ะ จมลงทะเลอันนั้นนะ อันนั้นปรมาณูนะแต่อันนี้ลมหายใจยิ่งกว่าปรมาณู พระพุทธองค์ถึงบอกว่ามันตัดภพตัดชาติได้ แล้วโรคภัยไข้เจ็บในเรื่องเล็กนะ เรื่องเล็กเลย นะฉะนั้นพวกเราให้มีกำลังใจได้เลยป่วยอยู่นี่นะโอกาสทองเลยพอได้ยินคำสอนนะคะได้ยินคำนะ คำสอนจากแม่แม่เอาคำสอนจากพระพุทธเจ้ามานะเอาสมเด็จพุทธบิดานะคะที่ประทานให้มาคืออานาปานสติกองเดียวนี่แหละกองเดียว ไม่มีกองอื่นไม่ต้องไปบริกรรม ไม่ต้องไปคิดนู่นคิดนี่คิดนู่นคิดนี่อะไรทั้งหลายคิดอยู่ตรงนี้ ไม่ต้องคิดด้วยนะคะสูดลมปล่อยลม นี่ไง กั้นไว้ ปล่อยออกมาอย่างนี้นะ กลั้นไว้ ปล่อยออกมาอย่างนี้ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะเราจะอิสระจากโรคภัยไข้เจ็บนะคะ แน่นอนนี่แหละนะทำไปทำวนไปวนมาวนไปวนมา มันไม่หายมันจะไปอยู่ไหน โรคทั้งหลายเพราะว่าลมหายใจมันยิ่งกว่าปรมาณู ตัดภพตัดชาติไม่ต้องมาเวียนว่ายตายเกิดนี่นะมันยังตัดได้ นะ ถึงแม้ว่าเราทำไปทำไปโรคที่มันที่เป็นอยู่มันอาจจะไม่หายแต่จิตของเรามันยอมรับ จิตของเรามันจะผ่อนคลายมันจะวางตัวตนลง มันจะปรับจิตให้เป็นจิตพุทธะให้เป็นจิตหนึ่งให้เป็นจิตอิสระให้เป็นจิตเกษมเห็นไหม ให้เป็นจิตสงบระงับจิตสมดุล นะเรื่องจิตนี่แหละสติอันเดียวกันพี่กับน้องนะจิตและสติเนี่ย คำว่าเห็นจิตก็คือเห็นความคิดนี่แหละเห็นสตินี่แหละ นะ ถ้าเห็นความคิดอยู่เขาเรียกเป็นจิตตสังขาร แต่ถ้าจิตพุทธะเนี่ยมันมันเป็นสตินะ ใครที่เข้าสู่จิตพุทธะเนี่ยเป็นสติเข้มแข็งแข็งแรงละ ฉะนั้นจิตมีสองแบบจิตพุทธะและจิตตสังขาร การมาฝึกสูดลมปล่อยลมสูดลมปล่อยลมเนี่ยเพื่อเพื่อให้จิตมันเป็นจิตพุทธะ เป็นจิตเกษมเป็นจิตอิสระ จากตัวตนจากโรคภัยไข้เจ็บจากความคิดจากขันธ์ห้าจากการยึดมั่นจากความโลภโกรธหลง ความโลภมันก็หายไป ความโกรธก็หายไปความหลงก็หายไปแค่สูดลมสูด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  กลั้นไว้ปล่อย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 สูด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 กลั้นไว้ปล่อยปล่อยปล่อยอย่างนี้แหละ มันจะมึนหัวจะตาลายจะหูอื้อ ตัวนี่จะร้อนเคืองมาก จะเกิดความเจ็บปวดหัวอกหัวใจนะเกิดความพอใจไม่พอใจขึ้นมาเลยพระพุทธองค์ก็ให้วิชาคือวางเฉยอุเบกขาอย่าไปไหลตามมันนะ ถ้ามันโกรธขึ้นมาอย่าไปโกรธตามมันนะและอย่าคิดด้วยอย่าไปคิดว่าเราเราโกรธเรื่องอะไร โกรธก็ให้มาสูดลมปล่อยลมสูดลมปล่อยลมสูดลมปล่อยลมนี่นะให้ลมทำหน้าที่แทนถ้าจิตเรายังอ่อนอยู่ เราทำสติ ให้เข้มแข็งนะคะทำจิตให้เข้มแข็งกลายเป็นสัมมาสติและสัมมาสมาธินะ ถ้าสัมมาสมาธิคือจิตเข้มแข็งนี่แหละ สัมมาสติก็คือสติเข้มแข็งนี่แหละที่จริงจิตและสติเป็นพี่น้องกันมันต้องเดินทางร่วมกันไปไหนมันต้องไปคู่กัน นะคะ มันถึงจะได้ผลถ้าไปคนเดียวมันจะหัวหายนะมันต้องไปคู่กันนะทั้งจิตและสติ ขึ้นไปกลางกระหม่อมก็ต้องไปด้วยกันทั้งจิตและสติ สำรวจกลางกระหม่อมนะคะเวลาเราทำอานาปานสติเสร็จแล้วเนี่ย ทำสูดลมปล่อยลมสูดลมปล่อยลมจนรู้จักลมเห็นลมอยู่ที่ตรงนี้แล้วเนี่ยนะ พอรู้อยู่นะว่าลมอยู่ตรงนี้แล้วลมเข้มแข็งแล้วเนี่ยเห็นหมดแล้วเนี่ยแล้วก็พาลมนะคะไปอยู่กลางกระหม่อมตรงนี้ นะคะไปอยู่ตรงนี้นะคะสำรวจไปสำรวจมาทั่วกลางศีรษะทั่วใบหน้านะคะทั่วร่างกายเลยทั้งหมดทั้งมวลนี่นะ ทำไปทำไปทำไปทำวนขึ้นวนลงวนขึ้นวนลง นะถ้าใครอยากได้คำสอนที่เป็นเสียงคลิปเสียง นะคะคลิปเสียง เอ็ม พี สาม นี่นะเข้ามาในกลุ่มเลยสมัครมา โดยบันทึกเบอร์แม่นะคะเบอร์แม่ที่แม่ให้ไว้ท้ายคลิป ศูนย์ เก้า แปด ศูนย์ ห้า ศูนย์ หนึ่ง เก้า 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 มันเป็นเบอร์ไลน์ทั้ง ไอ ดี ไลน์และเบอร์โทรศัพท์ที่ใช้อยู่ นะ พวกเราก็พอเห็นเบอร์ก็บันทึกนะไว้ในโทรศัพท์เป็นเพื่อนกับแม่เลย จากนั้นมันโผล่มาไลน์แม่แม่ก็จะเชิญเข้ากลุ่มและลูกจะได้คลิปเสียงคำสอนของแม่ไป แม่ทำคลิปเสียงมา ชั่วโมงไม่ถึงชั่วโมงนะคะสามสิบนาทีบ้างยี่สิบห้าบ้างยี่สิบบ้างสิบห้าบ้างสิบนาทีบ้างนะคะ ก็จะมีสั้นบ้างยาวบ้าง วิธีการทำอานาปานสติและวิปัสสนา นะใช้ให้พวกเราฟังและปฏิบัติตอนหนึ่งทุ่มถึงสามทุ่มนะ และตอนเช้านี่ตีสามถึงตีห้านะ พวกเราถ้าเข้ามาในกลุ่มแล้วต้องลุกให้ทันนะอย่าขี้เกียจนะลูก ขี้เกียจนี่แหละมันเป็นตัวมารร้ายและเป็นกิเลสอย่างดีเลย กิเลสมารของเรานี่แหละความขี้เกียจ ความผัดผลัดวันประกันพรุ่งพรุ่งนี้ค่อยทำอย่างนี้นะวันนี้มันดึกแล้ววันนี้มันเหนื่อยแล้ววันนี้มันหิวแล้วนี่อ้างสารพัดเลยกิเลสมันจะเนียนมาก ลุยเลย ทุ่มแล้วเนี่ยทำอะไรอยู่วางเลยนะคะทำวางเลย รีบล้างหน้าล้างตาอาบน้ำอาบอะไรชำระร่างกายอย่ามัวไปประดิษฐ์ประดอยมันแต่งเนื้อแต่งตัวเข้ามานั่งเลยแม่เปิดเสียงหนึ่งทุ่มเป็นต้นไป ในบางรูปบางนามนี่ก่อนทุ่มเลยนะมาเปิดห้องเลยนะมาเปิดห้องก่อนแม่ ดีมาก